สำนักสงฆ์ พุทธศิลา ภูม่านฟ้า อำเภอชำนิ จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นสำนักสงฆ์ที่ซ่อนตัวอยู่เงียบๆกลางบรรยากาศทุ่ง ในพื้นที่ 200 ไร่ แต่เมื่อเข้าไปในสถานที่ตรงนี้แล้ว มีความรู้สึกอลังการงานสร้าง สำนักสงฆ์พุทธศิลากำลังอยู่ในช่วงกำลังการก่อสร้าง ที่จริงเราเคยมาเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วอยู่ในช่วงเริ่มต้นใหม่ๆ มาตอนนี้รู้สึกพัฒนาไปอีกเยอะ จุดเด่นในสถานที่นี้ก็คือพระมหาเจดีย์ขนาดใหญ่ สร้างก่อด้วย หินทราย แกะลวดลายสลักตกแต่งภายนอกอย่างงดงาม ออกมาในรูปแบบของสไตล์อินเดียผสมกับขอม สิ่งก่อสร้างต่างๆจะกระจายหรือการวางตัวอยู่ในแนวกว้างแนวนอน กระจัดกระจายไปเต็มบริเวณ คิดว่าคงจะต้องใช้เวลาการก่อสร้างไปอีกไม่น้อย และใช้งบประมาณมากมาย แต่เล่ากันว่างบประมาณที่เอามาก่อสร้างนี้ก็ได้จากศรัทธาของพุทธบริษัท การแบ่งพื้นที่ก่อสร้างดูเหมือนจะแบ่งเป็นโซน คือโซนด้านหน้านั้นจะเป็นพระมหาเจดีย์ ส่วนด้านหลังหรือข้างๆออกไปนั้นก็จะเป็นหมู่วิหารต่างๆ อย่างไรก็ตาม สำนักพุทธต่างๆไม่ว่าที่ใดมักจะมีต้นพระศรีมหาโพธิ์เป็นประธาน ที่นี่ก็มีต้นพระศรีมหาโพธิ์ขนาดใหญ่ อยู่บริเวณกลางวัดเป็นจุดรวมของพุทธศาสนิกชนที่มาท่องเที่ยวหรือมาสักการะ จากนั้นมองดูซ้ายขวาหน้าหลังก็จะเป็นหมู่วิหารหรือวัตถุต่างๆ ที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นสิ่งเคารพกราบไหว้ เท่าที่สังเกตดูเราก็สังเกตเห็นว่าวิหารต่างๆยังไม่เสร็จเรียบร้อยบริบูรณ์ ทุกที่ก็ยังคล้ายๆยังรออยู่ วิหารหลังคาโค้งหลังนี้มีลักษณะเป็นโดม ภายในกำลังเขียนภาพฝาผนังตกแต่งบนเพดาน ซึ่งดูเนื้อหาสาระตามภาพ ก็จะเห็นว่าเป็นภาพเกี่ยวกับ ฤาษีดาบส หรือเทวดา เทพเจ้าต่างๆ จากวิหารหลังแรกที่เราเข้าไป เราก็มองจากซ้ายแผ่นกล้องไปซ้ายขวาก็จะเห็นสิ่งกำลังก่อสร้างทั้งหมดเรียงรายกัน ไม่มีที่สิ้นสุดในสายตาทำนองนั้น วัสดุสำหรับก่อสร้างทั้งหมดดูจะเป็นหินทราย ส่วนที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นบรรยากาศของโซนด้านหน้าคือส่วนด้านพระมหาเจดีย์ ในบริเวณส่วนฐานนั้นจะมีสระน้ำบ่อน้ำปลูกดอกบัวล้อมรอบ พระประธานของวัดนี้คือหลวงปู่หิน สถานที่จุดนี้เรียกว่าปราสาทหลวงปู่หิน เราก็นึกสงสัยนึกว่าจะเป็นวิหารหรือพระอุโบสถกลายเป็นปราสาทคล้ายๆศิลปะขอมทำนองนั้น เราสังเกตเห็น อาคารหรือปราสาทแต่ละหลังมีการแกะสลักลวดลาย ตามเสาทับหลังและพื้นที่ต่างๆอย่างงดงาม ลวดลายที่แกะสลักส่วนใหญ่สังเกตดูแล้วก็จะเป็นแบบลายขอมคล้ายๆลายปักกูดลายก้านขดป้อมๆ จึงขอสรุปว่าเป็นศิลปะสไตล์ขอมและผสมผสานกับอินเดียบ้าง ที่นี่มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเมืองศรีหนคร การก่อสร้างทั้งหมดอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของพระอาจารย์แดง หรือพระอาจารย์สมศักดิ์สังวรจิตโต เจ้าอาวาสวัด และท่านก็เป็นพระเกจิอาจารย์รูปหนึ่ง ซึ่งเป็นที่เคารพของพุทธบริษัทในจังหวัดบุรีรัมย์ ลำปลายมาศหรือนครราชสีมา สำนักสงฆ์พุทธศิลาภูม่านฟ้าแห่งนี้ เมื่อสร้างเสร็จแล้วคิดว่าคงจะเป็นจุดเด่นหรือไฮไลท์ของจังหวัดบุรีรัมย์ และเป็นที่สนใจของพุทธศาสนิกชนต่อไป